สำหรับศูนย์กลางของการระบาดในเมียนมาครั้งนี้ก็คืออยู่ที่รัฐยักษ์ไข่นะคะซึ่งเป็นหนึ่งในรัฐที่ยากจนที่สุดของเมียนมาและระบบสาธารณสุขแต่เดิมก็มีปัญหาอยู่แล้วนี่จึงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งค่ะที่ทำให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในเมียนมานั้นสูงขึ้นอย่างน่ากังวลเลยนะคะ เมียนมานั้นพบผู้ติดเชื้อในประเทศรายแรกในรอบ1เดือนนะคะพบที่รัฐยักษ์ไข่ค่ะวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานะคะซึ่งผู้ติดเชื้อคนนี้ไม่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศ และหลังจากที่พบผู้ติดเชื้อในประเทศสังเกตค่ะว่ายอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ต่อวันนั้นก็เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะในช่วง 3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะซึ่งตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมนั้นเพิ่มขึ้นถึงเกือบ 4 เท่าค่ะ เมียนมานั้นพบผู้ติดเชื้อครั้งแรกก็คือวันที่ 23 มีนาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นรัฐบาลก็เริ่มใช้มาตรการควบคุมการระบาดซึ่งก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างเร็วนะคะอย่างเช่นการประกาศระงับการเดินทางเข้าประเทศของชาวต่างชาติเร็วมากทีเดียวแล้วก็มีการยกเลิกวีซ่าทุกประเภทค่ะส่วนชาวเมียนมาที่ต้องการเดินทางกลับบ้านก็จะต้องถูกกักบริเวณเป็นเวลา 3 สัปดาห์ในขณะที่ข้าราชการก็ต้องสลับวันทำงานนะคะเพื่อลดความแออัดค่ะเพราะว่าต้องการให้คนเข้ามาทำงานในสำนักงานแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นส่วนที่เหลือก็ให้ทำงานจากบ้านนะคะซึ่งมาตรการส่วนใหญ่เนี่ยยังคงบังคับใช้อยู่จนถึงตอนนี้ค่ะ แต่เมื่อเกิดการระบาดรอบใหม่ทางการของแต่ละเมืองค่ะเขาก็ได้กำหนดมาตรการของตัวเองขึ้นมานะคะอย่างเช่นที่นครย่างกุ้งค่ะ สดๆร้อนๆเลยนะคะเพิ่งจะออกกฎค่ะห้ามทานอาหารในร้านจะต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นซึ่งมีผลตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคำสั่งให้ประชาชนใน 7 หมู่บ้านที่มีการระบาดห้ามออกนอกบ้านเริ่มตั้งแต่ 2 กันยายนที่ผ่านมารวมถึงข้อกำหนดที่บังคับให้ทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยนะคะซึ่งประเด็นนี้เขาเริ่มมาตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะ ส่วนที่กรุงเนปิดอร์ค่ะบังคับให้ทุกคนที่เข้าเมืองจะต้องถูกกักบริเวณและตรวจหาเชื้อ Covid-19 ซึ่งก็เริ่มไปแล้วนะคะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาและคนที่เข้าเมืองจะต้องเสียค่าตรวจเองค่ะยกเว้นบุคคลที่ได้รับมอบหมายจากทางการว่าจะต้องเข้าไปทำงานในเนปิดอร์ก็สามารถนำค่าตรวจไปเบิกได้นะคะส่วนรัฐยะไข่ซึ่งเป็นศูนย์กลางการระบาดมีคำสั่งปิดเมืองค่ะหลังพบผู้ติดเชื้อเพียงไม่กี่วันและห้ามประชาชนออกนอกบ้านยกเว้นกรณีที่จำเป็นเท่านั้นในขณะที่รัฐบาลเมียนมาก็มีคำสั่งปิดโรงเรียนทั้งประเทศโดยไม่มีกำหนดเริ่มไปแล้วนะคะตั้งแต่วันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ อีกเหตุผลหนึ่งนะคะที่หลายฝ่ายเชื่อว่าน่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้การระบาดในรัฐยะไข่ลุกลามอย่างรวดเร็วนั่นก็คือการที่รัฐบาลตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตในรัฐยะไข่ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะคะทำให้ประชาชนนั้นไม่รับทราบข่าวสารและข้อมูลเกี่ยวกับโรค Covid-19 กระทรวงคมนาคมและการสื่อสารของเมียนมามีคำสั่งให้บริษัทผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือทุกแห่งระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตใน 8 หมู่บ้านของรัฐยะไข่และอีก 1 หมู่บ้านในรัฐชินตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนปีที่แล้วโดยอ้างเหตุผลว่าไม่ต้องการให้กองทัพอารักันซึ่งเป็นกลุ่มกบฏในพื้นที่ดังกล่าวใช้อินเทอร์เน็ตไปในทางที่ผิดด้วยการเผยแพร่ข้อมูลผิดๆและโฆษณาชวนเชื่อผ่านทางออนไลน์ ดังนั้นการระงับสัญญาณอินเทอร์เน็ตในรัฐยะไข่จึงถือเป็นการรักษาเสถียรภาพคงไว้ซึ่งกฎหมายและกฎระเบียบในพื้นที่ดังกล่าว แต่ในอีกแง่หนึ่งค่ะการปิดกั้นอินเทอร์เน็ตก็ทำให้ประชาชนในรัฐยะไข่และชินไม่ทราบข่าวการระบาดของ Covid-19 เท่าที่ควรและก็ไม่ทราบข้อมูลเกี่ยวกับการป้องกันโรคดังกล่าวด้วย ทำให้องค์กรด้านสิทธิมนุษยชนรวมถึงองค์กรส่งเสริมเสรีภาพสื่อมวลชนรวมแล้วมากกว่า 100 แห่งทั่วโลกเรียกร้องให้รัฐบาลเมียนมาคืนสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้ประชาชนในรัฐยะไข่นะคะซึ่งทางการเนี่ยก็ได้คืนสัญญาณมาให้แล้วค่ะแต่ว่าคืนเป็นระบบ 2G เท่านั้นซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยนะคะเพราะว่า 2G แค่การรับส่งอีเมลก็ยังทำไม่ได้ค่ะ ประเด็นนี้องค์กรนานาชาติหลายแห่งเนี่ยเคยเตือนเอาไว้ก่อนหน้านี้นานแล้วนะคะว่าการที่รัฐบาลเมียนมาปิดหูปิดตาประชาชนในรัฐยะไข่อาจจะส่งผลเสียต่อการควบคุมการระบาดของ Covid-19 ค่ะคุณวราวิทย์คุณพรวดี